ทำไมคุณซึ่งเป็นคนอังกฤษถึงต้องมาเข้าข้างประเทศไทยด้วย เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เริ่มต้นจากกล่องข้าวไข่เจียวในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในลอนดอนกำลังสั่นสะเทือนวงการอาหารกลางวันของโรงเรียนในอังกฤษและศูนย์กลางของพายุลูกนี้ คือคุณแม่ชาวอังกฤษคนหนึ่งข้าวกล่องที่เธอเตรียมให้ลูกสาวได้จุดชนวนการถกเถียงอย่างรุนแรงในหมู่ผู้ปกครองจนท้ายที่สุดได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อาหารกลางวันของโรงเรียนประถมในอังกฤษไปตลอดกาล ที่นั่นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ การปฏิวัติข้าวไข่เจียวโดยคุณแม่ชาวอังกฤษผู้กล้าหาญจะถูกเปิดเผยณบัดนี้ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อฮันนา เป็นแม่บ้านเต็มเวลาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจากลอนดอนประเทศอังกฤษ แม้จะแนะนำตัวเองแบบนี้ แต่ชีวิตของฉันกลับไม่ธรรมดาเลยแม้แต่น้อย เมื่อตอนอายุ 16 ปีละครไทยเรื่องหนึ่งที่ได้ดูโดยบังเอิญได้เปลี่ยนชะตาชีวิตของฉันไปอย่างสิ้นเชิงบอกตามตรงว่าตอนนั้นฉันเบื่ออาหารอังกฤษเต็มทีแล้วบนโต๊ะอาหารมีแต่มันฝรั่งถั่วและของทอดวนเวียนซ้ำซากไม่รู้จบสิ้นแม้กระทั่งอาหารค่ำในวันเกิดปีที่ 16 ของฉันก็ยังเป็นฟิชแอนด์ชิปมันเยิ้มคืนนั้นเองขณะที่ฉันกำลังเปลี่ยนช่องไปเรื่อยเปื่อยมือของฉันก็หยุดลงที่ฉากหนึ่งในละครไทยย้อนยุคเรื่อง บุพเพสันนิวาสเป็นฉากที่ครอบครัวนั่งล้อมวงกันอย่างอบอุ่นกำลังทานอาหารเย็นกันอย่างอร็ดอร่อยภาพของทุกคนที นกำลังเป่าอาหารร้อนๆพลางหัวเราะไปด้วยกันและตักอาหารเข้าปากอย่างมีความสุข โดยเฉพาะฉากที่แม่หญิงการะเกดกำลังทำผัดกะเพราไก่เสียงไก่ที่กระทบกับกระทะร้อนๆดัง ชา ควันหอมฉุยที่ลอยขึ้นมาสีสันของเนื้อไก่ที่คลุกเคล้ากับใบกะเพราสีเขียวสดพริกสีแดงและกระเทียมที่เจียวจนเหลืองหอมภาพที่ตัวละครตักผัดกะเพราราดบนข้าวสวยร้อนๆแล้วทานอย่างอร็ดอร่อยนั้นมันเหมือนกับดินแดนแห่งรสชาติที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ซึ่งปลุกสัญชาตญาณความอยากอาหารในตัวฉันให้ตื่นขึ้นฉันจ้องมองหน้าจอราวกับต้องมนต์สะกด ประเทศที่มีโต๊ะอาหารแบบนั้นได้จะเป็นสถานที่แบบไหนกันนะ ความสงสัยใคร่รู้ที่เรียบง่ายนี้คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง และความสงสัยเล็กๆนั้นก็ได้ขยายจากอาหารไทยไปสู่ละครและวัฒนธรรมไทยรู้ตัวอีกทีฉันก็กลายเป็น ติ่งไทย ตัวยงไปเสียแล้ว เมื่อกลายเป็นติ่งไทยฉันก็อยากจะลิ้มลองอาหารไทยด้วยตัวเอง แต่ไม่นานก็ต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายในสมัยนั้น การหาซื้อวัตถุดิบอาหารไทยแท้ๆในอังกฤษเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่งฉันไม่ยอมแพ้ตระเวนไปตามร้านขายของชำเอเชียเล็กๆตามชานเมืองลอนดอนหลังจากพยายามอยู่พักใหญ่ในที่สุดก็ได้น้ำปลาซีอิ๊วและใบกะเพราแห้งมาลองทำผัดกะเพราด้วยตัวเองบอกตามตรงว่ารสชาติห่างไกลจากที่คาดหวังไว้มาก มันเป็นเพียงการเลียนแบบหน้าตาของอาหารในละครอย่างเงอะงะ ถึงอย่างนั้นกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การตาหาวัตถุดิบไป จนถึงการลงมือทำก็ทำให้ฉันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก แต่พ่อแม่ของฉันกังวลที่ฉันหลงใหลในประเทศที่ดูแปลกประหลาด ส่วนเพื่อนๆก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่า เธอเป็นอะไรไปนะฮันนา แต่ฉันหยุดไม่ได้ฉันสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับประเทศไทยมากเกินไปแล้ว จนกระทั่งอายุ 20 ปีฉันจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ฉันจะไปประเทศไทยด้วยตัวเอง พ่อแม่ของฉันแทบจะล้มทั้งยืนพวกเขามองว่าการทิ้งอังกฤษเพื่อไปประเทศเกาะในเอเชียเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดี แต่ฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วฉันได้รับวีซ่าเพื่อไปเรียนภาษาและในที่สุดก็ได้ขึ้นเครื่องบินมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร ชีวิตในเมืองไทยนั้นเหนือกว่าจินตนาการของฉันไปมากนอกจากอาหารอร่อยเลิศรสและน้ำใจของผู้คนวัฒนธรรมตลาดนัดกลางคืนที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาทุกอย่างเข้ากับฉันได้อย่างน่าประหลาดใจถึงขนาดมีบางช่วงเวลาที่ฉันสงสัยว่าชาติที่แล้วฉันอาจจะเป็นคนไทยก็ได้อาจเป็นเพราะมันตรงกันข้ามกับสภาพแวดล้อมที่ฉันเคยเจอในอังกฤษโดยสิ้นเชิงอังกฤษมักจะมีอากาศมืดครึ้มและหม่นหมองบรรยากาศจึงหนักอึ้งและซบเซาอยู่เสมอแต่ประเทศไทยแตกต่างออกไปมันคือโลกใบใหม่ที่สดใสอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยรสชาติ ฉันตั้งใจเรียนภาษาไทยที่สถาบันสอนภาษาและทำงานพิเศษไปพร้อมกันที่นั่นเองฉันได้พบกับสามีคนปัจจุบันของฉันพี่เอกเห็นฉันทำงานพิเศษด้วยภาษาไทยกระท่อนกระแท่นเขาจึงเข้ามาทักทายและช่วยเหลือฉันอย่างเป็นกันเองความสัมพันธ์เล็กๆที่เริ่มต้นขึ้นในวันนั้นได้นำไปสู่การแต่งงานในที่สุด ในช่วงแรกคุณแม่สามีรู้สึกไม่คุ้นเคยกับลูกสะใภ้ชาวต่างชาติแต่เมื่อท่านเห็นว่าฉันรักประเทศไทยและอาหารไทยอย่างสุดหัวใจท่านก็เริ่มสอนเคล็ดลับการทำอาหารให้ฉันทีละอย่างตั้งแต่วิธีการตำน้ำพริกในครกหินเสียงสากกระทบครกเป็นจังหวะกลิ่นหอมของพริกกระเทียมที่ฟุ้งกระจายไปจนถึงเคล็ดลับการต้มแกงจืดให้อร่อยกลมกล่อมและการห่อข้าวต้มมัดในวันสำคัญทางศาสนาการได้รับสืบทอดฝีมือปลายจวักของคุณแม่นับเป็นโชคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันต่อมาลูกสาวของเราลีน่าก็ถือกำเนิดขึ้นเราใช้ชีวิตอย่างมี ความสุขในกรุงเทพ ลีน่าเติบโตขึ้นมากับการกินอาหารไทยเธอคุ้นเคยกับโต๊ะอาหารที่มีข้าวสวยร้อนๆแกงจืดอุ่นๆและกับข้าวอีก 3-4 อย่างเป็นอย่างดีเมื่อเข้าโรงเรียนเธอก็เติบโตมากับอาหารกลางวันของโรงเรียนไทยเรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มีลิ้นแบบไทยแท้ๆแต่แล้ววันหนึ่งสามีของฉันก็ได้รับคำสั่งให้ไปประจำที่สาขาลอนดอนอย่างกระทันหันการได้กลับบ้านเกิดในรอบ15 ปีฉันไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือหวาดกลัวดีแต่ที่สำคัญที่สุดคือฉันเป็นห่วงลีน่าเด็กที่เติบโตมาแค่ในประเทศไทยจะปรับตัวเข้ากับโรงเรียนในอังกฤษได้หรือไม่ ความกังวลนี้วงเวียนอยู่ในหัวของฉันตลอดเวลา และแล้วฉันก็ได้กลับมาอังกฤษอีกครั้งในรอบ15 ปีชีวิตใหม่ของครอบครัวเราในอังกฤษได้เริ่มต้นขึ้นแต่สิ่งที่รอฉันอยู่ข้างหน้านั้นมันเลวร้ายเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการได้ ทันทีที่เครื่องบินลงจอดที่สนามบินฮีทโธรอากาศที่ทั้งคุ้นเคยและแปลกหน้าก็เต็มปอดของฉัน15 ปีแล้วสินะที่ฉันจากบ้านเกิดลอนดอนไปตอนอายุ20 ปีตอนนั้นฉันรู้สึกว่าเมืองไทยช่างแปลกหน้าแต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าอังกฤษต่างหากที่แปลกหน้าป้ายตามท้องถนนสำเนียงของผู้คนหรือแม้กระทั่งอากาศที่ชื้นและหนาวเย็นทั้งๆที่เป็นที่ที่ฉันเกิดและเติบโตมาแต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนต่างถิ่นอย่างน่าประหลาด ลีน่ามีสีหน้าประหม่าทันทีที่ถึงสนามบินสำหรับเด็กอายุ9 ขวบที่เติบโตมาแค่ในกรุงเทพอังกฤษคือโลกที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงแม้จะพูดภาษาอังกฤษได้แต่ก็ยังไม่คล่องแคล่วและทุกสิ่งรอบตัวก็ดูแปลกตาไปหมดพี่เอกต้องรีบไปทำงานก่อนฉันจึงพาลีน่าไปส่งที่โรงเรียนใหม่อาคารอิฐเก่าแก่ของโรงเรียนในอังกฤษให้ความรู้สึกที่หนักอึ้งซึ่งแตกต่างจากอาคารที่สว่างและสะอาดของโรงเรียนในเมืองไทยอย่างสิ้นเชิงที่หน้าประตูโรงเรียนลีน่ากุมมือฉันไว้แน่นมือเล็กๆของเธอชื้นเหงื่อจนฉันสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นและกังวลขอ เนเธอ วันแรกผ่านไปได้ด้วยดีกว่าที่คิดคุณครูแอนเดอร์สันครูประจำชั้นแนะนำลีน่าให้เพื่อนๆในห้องรู้จักอย่างเป็นมิตรมีเด็ก 2-3 คนเดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าอยากรู้อยากเห็นเมื่อกลับถึงบ้านสีหน้าตึงเครียดของลีน่าก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อยเธอบอกเบาๆว่าก็โอเคค่ะแม่แค่เห็นสีหน้าของเธอฉันก็โล่งใจไปเปราะหนึ่ง แต่ปัญหาเริ่มต้นขึ้นในวันที่สอง ลีน่ากลับมาจากโรงเรียนด้วยสีหน้าที่มืดครึ้มผิดปกติฉันค่อยๆถามเธอว่าเป็นอะไรไปแต่กลับได้คำตอบที่ไม่คาดคิดหนูหิวค่ะแม่ มื้อกลางวันหนูแทบไม่ได้กินเลย ฉันถามว่าเธอทานอะไรไปลีน่าถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วตอบว่าฟิชแอนด์ชิพมันฝรั่งทอดแล้วก็ถั่วอบค่ะแม่ เมนูทั้งอาทิตย์มีแต่ของทอดกับของเค็มๆสำหรับลีน่าที่คุ้นเคยกับอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการของโรงเรียนไทย แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะปรับตัว ฉันนึกถึงอาหารกลางวันของโรงเรียนในเมืองไทยข้าวสวยร้อนๆกับแกงจืดอุ่นๆเป็นพื้นฐานมีกับข้าว 3-4 อย่างเสมอไม่ว่าจะเป็นไข่พะโล้ผัดผักหรือบางครั้งก็มีเมนูพิเศษอย่างผัดกะเพราไก่หรือไก่ทอดกระเทียมซึ่งเป็นเมนูที่นักโภชนาการคำนวณแคลอรี่และความสมดุลทางโภชนาการมาอย่างดีลีน่าเติบโตมากับอาหารกลางวันแบบนั้นแต่ที่อังกฤษล่ะ บอกตามตรงว่าสมัยที่ฉันเป็นนักเรียนมันก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้เลยผ่านไป15 ปี ฉันคาดว่ามันน่าจะดีขึ้นแต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักยังคงมันเยิ้มและขาดแคลนผัก ลีน่ากลับบ้านด้วยความหิวทุกวันบางวันเธอก็ฝืนกินไป 2-3 คำแต่บางวันก็ไม่ได้แตะเลยเมื่อกลับถึงบ้านเธอก็จะเปิดตู้เย็นด้วยสีหน้าที่หิวโหยฉันรู้สึกใจไม่ดีขึ้นมาทันทีแม้ว่าการย้ายมาที่นี่เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะงานของสามีแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันเกินไปสำหรับลีน่าเด็กที่เคยกินดีอยู่ดีในเมืองไทยกลับต้องมาทนหิวอยู่ที่นี่หัวใจของฉันหนักอึ้ง1 สัปดาห์ผ่านไปสถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นลีน่าเริ่มซึมลงเรื่อยๆและเริ่มบ่นว่าไม่อยากไปโรงเรียนการหาเพื่อนใหม่ก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าฉันได้ยินมาว่าตอนพักกลางวันเธอมักจะนั่งกินข้าวคนเดียวเสมอ คืนหนึ่งลีน่าร้องไห้อยู่ในผ้าห่มเธอบอกว่าคิดถึงเพื่อนๆที่เมืองไทยและคิดถึงอาหารกลางวันของโรงเรียนไทยมากๆที่สำคัญที่สุดเธอบอกว่าหนูอยากกินข้าวไข่เจียวค่ะแม่วินาทีที่ได้ยินคำนั้นหัวใจของฉันแทบสลายแต่ในขณะเดียวกันความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวข้าวไข่เจียว แม่ทำให้ก็ได้นี่นาความคิดที่เรียบง่ายนี้จะนำมาซึ่งเรื่องราวอันน่าทึ่งเพียงใด ในตอนนั้นฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย เช้าวันรุ่งขึ้นฉันค่อยๆถามลีน่าว่าแม่ทำข้าวไข่เจียวให้ดีไหมลูก เอาใส่กล่องไปกินที่โรงเรียนดวงตาของลีน่าเป็นประกายขึ้นมาทันที จริงเหรอคะแม่ ข้าวไข่เจียวฟูๆแบบที่เคยกินที่เมืองไทยเหรอคะใบหน้าของลูกสาวมีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ แค่เห็นสีหน้าของเธอ ฉันก็ตัดสินใจแน่วแน่ ปัญหาคือวัตถุดิบการหาซื้อวัตถุดิบสำหรับอาหารไทยแท้ๆในลอนดอนไม่ใช่เรื่องง่ายฉันกับพี่เอกที่เพิ่งกลับจากทำงานขับรถออกไปตามหาซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียด้วยกันเราไปเจอร้านขายของชำไทยแห่งหนึ่งในย่านชานเมืองลอนดอนเมื่อเทียบกับ15 ปีก่อนตอนนี้ร้านใหญ่ขึ้นมากต้องขอบคุณกระแสความนิยมอาหารไทยน้ำปลาดีๆข้าวหอมมะลิซอสพริกศรีราชาขณะที่ฉันหยิบของแต่ละอย่างใส่ตะกร้าหัวใจของฉันก็พองโตในที่สุดฉันก็จะได้ทำข้าวไข่เจียวแบบไทยๆให้ลูกกินเสียทีแม้ราคาจะแพงกว่าที่เมืองไทย 2-3 เท่าแต่ก็ไม่เป็นไร ตี 4ของเช้าวันต่อมาฉันเดินเข้าครัวอย่างไม่ลังเลข้าวไข่เจียวถ้าทำทิ้งไว้ข้ามคืนข้าวจะแข็งไข่จะเหี่ยวรสชาติที่แท้จริงจะมาจากข้าวไข่เจียวที่ทำสดใหม่เท่านั้น ฉันเริ่มจากหุงข้าวสวยร้อนๆคลุกเคล้าด้วยน้ำปลาและพริกไทยเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมฉันตอกไข่ใส่ชามปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างดีและซอสปรุงรสตีไข่ให้เข้ากันจนขึ้นฟูตั้งกระทะบนเตาใส่น้ำมันให้ร้อนจัดเมื่อน้ำมันร้อนได้ที่ฉันเทไข่ลงไปในกระทะเสียงชาดังขึ้นพร้อมกับไข่ที่ฟูฟ่องขึ้นมาทันทีกลิ่นหอมของไข่เจียวที่ผสมกับน้ำปลาลอยอบอวลไปทั่วครัวที่เงียบสงัดในยามเช้าของลอนดอนฉันพลิกไข่อย่างชำนาญจนสุกเหลืองทองทั้งสองด้านกลายเป็นไข่เจียวฟูๆกรอบนอกนุ่มในที่สมบูรณ์แบบ ขณะที่กำลังทำฉันนึกถึงคุณแม่สามีตอนที่ท่านสอนฉันทำอาหารครั้งแรกท่านจับมือฉันแล้วบอกว่าอาหารนะลูกแค่ฝีมืออย่างเดียวไม่พอต้องใส่ใจลงไปด้วยฉันระลึกถึงคำสอนนั้นและบรรจงตักข้าวสวยร้อนๆใส่กล่องและวางไข่เจียวสีทองอร่ามลงไปด้านบนเมื่อลีน่าตื่นนอนฉันยื่นกล่องข้าวให้เธอดูเด็กน้อยยิ้มกว้างเป็นรอยยิ้มที่สดใสที่สุดในรอบหลายเดือนระหว่างทางไปโรงเรียนลีน่ากอดกล่องข้าวไว้แน่นราวกับเป็นสมบัติล้ำค่าภาพที่เธอโบกมือให้ฉันและวิ่งเข้าประตูโรงเรียนไปนั้นแตกต่างจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง พอถึงช่วงบ่ายฉันก็เริ่มกระวนกระวายใจเด็กๆจะคิดว่ามันแปลกไหมนะลูกจะโดนล้อเพราะกลิ่นน้ำปลาหรือเปล่าความกังวลต่างๆนานาผุดขึ้นมาในหัวแต่สีหน้าของลีน่าตอนกลับมาจากโรงเรียนนั้นตรงกันข้ามกับที่ฉันคิดไว้โดยสิ้นเชิง เธอวิ่งเข้ามาในบ้านอย่างตื่นเต้นแม่คะ เพื่อนๆแย่งกันกินหมดเลย ตอนแรกฉันไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอะไรแย่งกิน หรือว่าลูกโดนแกล้ง แต่ลีน่าอธิบายว่าเพื่อนๆรู้สึกทึ่งกับข้าวไข่เจียวมากพวกเขาถามว่าไอ้แผ่นสีทองทองฟูๆนั่นคืออะไร แล้วก็พากันต่อแถวขอลองชิมคนละคำ ผลก็คือลีน่าได้กินไปแค่ 2-3 คำที่เหลือตกไปอยู่ในท้องของเพื่อนๆหมดแต่สีหน้าของเธอกลับเบิกบานเธอบอกว่าเพื่อนๆทุกคนบอกว่ามันอร่อยมากจนเป็นเรื่องใหญ่โต วันรุ่งขึ้นคุณครูแอนเดอร์สันโทรมาหา ท่านถามว่าพอจะขอสูตรข้าวไข่เจียวได้ไหมข้าวกล่องของลีน่ากลายเป็นประเด็นร้อนในห้องเรียนคุณครูเองก็ได้ลองชิมแล้วและบอกว่ามันวิเศษมากที่น่าประหลาดใจคือปฏิกิริยาของเด็กๆปกติแล้วเด็กที่ไม่ยอมแตะผักเลยกลับกินข้าวกับไข่เจียวอย่างอร่อยอร่อยโดยไม่มีข้อแม้ใดๆแม้แต่คุณครูประจำชั้นก็ยังสนใจข้าวไข่เจียวตรงกันข้ามกับความกังวลของฉันข้าวไข่เจียวได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมทั้งเด็กๆและคุณครูต่างก็ชอบมันในที่สุดลีน่าก็เริ่มมีที่ยืนในโรงเรียนแห่งนี้ได้แล้วฉัน ถอนหายใจอย่างโล่งอก ฉันคิดว่าเรื่องดีๆจะดำเนินต่อไปเช่นนี้จนกระทั่งถึงตอนนั้น ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าข้าวไข่เจียวกล่องเล็กๆจะนำมาซึ่งพายุลูกใหญ่ขนาดนี้ ข่าวลือเรื่องข้าวไข่เจียวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วไม่ใช่แค่ในห้องของลีน่าแต่ยังลามไปถึงห้องข้างๆและรุ่นพี่เริ่มมีการพูดถึงข้าวราดไข่ประหลาดๆที่อร่อยมากเพราะฉันเตรียมข้าวไข่เจียวให้ลีน่าทุกเช้าตอนนี้พอถึงเวลาอาหารกลางวันก็จะมีเด็กๆมารุมล้อมโต๊ะของเธอลีน่ากลายเป็นดาวเด่นของโรงเรียนไปในทันทีจากเด็กที่ต้องนั่งกินข้าวคนเดียวตอนมาใหม่ๆตอนนี้กลับถูกเพื่อนๆห้อมล้อมและหัวเราะอย่างมีความสุขในฐานะคนเป็นแม่จะมีอะไรน่ายินดีไปกว่านี้อีกเล่า ฉันจึงยิ่งตั้งใจทำข้าวกล่องให้ดียิ่งขึ้นไปอีก แต่แล้วบ่ายวันหนึ่งมีเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยโทรเข้ามาปลายสายแนะนำตัวเองว่าเป็นเจสสิก้ามิลเลอร์ประธานผู้ปกครองน้ำเสียงของเธอแหลมและกระด้างตลอดการสนทนาฉันสัมผัสได้ถึงความไม่พอใจอย่างรุนแรง คุณฮันนาใช่ไหมคะ ได้ยินว่าลูกสาวของคุณเอาอาหารแปลกๆมาโรงเรียน อาหารแปลกๆเหรอคะฉันถามกลับอย่างงุนงง ก็ข้าวไข่เจียวอาหารไทยของคุณนั่นแหละเจสสิก้าพูดเสียงขึ้นจมูกนั่นแหละคือปัญหาค่ะเด็กคนอื่นๆพากันร้องให้จะกินไอ้นั่นบ้างทะเลาะกับพ่อแม่ให้ทำให้กินเพราะคุณคนเดียวโรงเรียนถึงได้วุ่นวายไปหมด ฉันรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าฉันว่ามันไร้สาระนะคะเด็กๆชอบแล้วมันมีปัญหาตรงไหนฉันไม่เข้าใจมันก็แค่ข้าวกล่องธรรมดาธรรมดา น้ำเสียงของเจสสิก้าเย็นชายิ่งขึ้นคุณก็เป็นคนอังกฤษไม่ใช่เหรอคะ ทำไมต้องจงใจเผยแพร่อาหารต่างชาติด้วยลูกหลานของเราควรกินอาหารแบบอังกฤษสิ หลังจากวางสายมือของฉันสั่นเทาไม่รู้ว่าเพราะโกรธหรือเสียใจแค่เตรียมข้าววกล่องให้ลูกสาวมันผิดด้วยเหรอ ไม่กี่วันต่อมาก็มีจดหมายทางการจากโรงเรียนมาถึงบ้านขอให้เข้าร่วมการประชุมผู้ปกครองฉุกเฉินหัวข้อคือวัฒนธรรมและความหลากหลายของอาหารกลางวันในโรงเรียนเพราะข้าวไข่เจียวของฉันแค่กล่องเดียวทำให้ต้องมีการจัดประชุมขึ้น วันประชุมเมื่อฉันก้าวเข้าไปในหอประชุมทุกสายตาก็จับจ้องมาที่ฉันแทบไม่มีสายตาที่เป็นมิตรเลยส่วนใหญ่เป็นสีหน้าที่เฉยเมยหรือเป็นปฏิปักษ์เจสสิก้านั่งอยู่แถวหน้าจ้องมองมาที่ฉันเขม็ง เมื่อการประชุมเริ่มต้นขึ้นเจสสิก้าก็เดินขึ้นไปบนเวทีเมื่อเร็วๆนี้มีอาหารต่างชาติชนิดหนึ่งกลายเป็นปัญหาในโรงเรียนของเราประเทศอังกฤษมีประเพณีด้านอาหารเป็นของตัวเองเวลาอาหารกลางวันก็คือช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ประเพณีนั้นๆหากอาหารต่างชาติหลั่งไหลเข้ามา อัตลักษณ์ของเราก็จะเลือนลางผู้ปกครองบางคนพยักหน้าเห็นด้วย เจสสิก้าชี้มาที่ฉันคุณแม่ของลีน่าที่นั่งอยู่ตรงนั้นคุณก็เป็นคนอังกฤษแต่คุณคือคนอังกฤษที่ทอดทิ้งอังกฤษคุณทิ้งบ้านเกิดไปแต่งงานกับผู้ชายไทยกินอาหารไทยและเลี้ยงลูกแบบไทยๆแล้วทำไมคุณถึงกลับมาที่นี่อีกล่ะคะ จะทำให้ลูกหลานของเรากลายเป็นคนไทยไปด้วยหรือยังไง คุณมันคนทรยศ คนทรยศ คำคำนั้นเหมือนตะปูที่ตอกลงกลางใจฉันเสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วหอประชุมฉันพูดอะไรไม่ออกใบหน้าร้อนเผา ทั้งๆที่เป็นประเทศที่ฉันเกิดแท้ๆแต่ฉันกลับกลายเป็นคนทรยศ เมื่อกลับถึงบ้านฉันปล่อยโฮออกมาแต่ขณะที่ร้องไห้ฉันก็คิด ฉันจะร้องไห้ทำไม การเตรียมอาหารให้ลูกสาวมันผิดตรงไหน เมื่อน้ำตาหยุดไหลฉันก็ตัดสินใจแน่วแน่ ฉันจะถอยไม่ได้ฉันต้องสู้ ปัญหาคือจะสู้ยังไง เหลือเวลาอีก1 สัปดาห์ก่อนจะถึงการประชุมผู้ปกครองครั้งต่อไปฝ่ายเจสสิก้าแจ้งว่าจะเสนอยติห้ามนำอาหารต่างชาติเข้ามาในโรงเรียนอย่างเป็นทางการฉันรู้สึกมืดแปดด้านตอนนั้นเองก็มีโทรศัพท์ที่ไม่คาดฝันเข้ามา คุณแม่ของลีน่าใช่ไหมครับผมโทมัสครับพอดีมีเรื่องอยากจะสอบถามเกี่ยวกับข้าวไข่เจียวนะครับ พอจะมีเวลาไหมครับโทมัสคือโภชนากรที่รับผิดชอบเรื่องอาหารกลางวันของโรงเรียนเป็นคนวางแผนเมนูและควบคุมสมดุลทางโภชนาการของเด็กๆฉันสงสัยว่าทำไมเขาถึงติดต่อมา เมื่อได้พบและพูดคุยกันฉันจึงได้รู้ว่าโทมัสได้ยินข่าวลือเรื่องข้าวไข่เจียวและเกิดความสนใจในอาหารชนิดนี้ขึ้นมาเขาขอสูตรและรายการวัตถุดิบจากฉันบอกว่าอยากจะวิเคราะห์ส่วนประกอบทางโภชนาการอย่างละเอียดฉันจึงบอกเขาทุกอย่างด้วยความยินดี ไม่กี่วันต่อมาโทมัสก็โทรมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นคุณฮันนาครับ นี่มันสุดยอดมาก ผลวิเคราะห์ออกมาแล้วคุณต้องมาดูด้วยตาตัวเอง ข้อมูลที่โทมัสให้ฉันดูนั้นน่าทึ่งมากมันคือตารางเปรียบเทียบคุณค่าทางโภชนาการของข้าวไข่เจียว1จานมีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนจากไข่ไขมันดีใยอาหารและวิตามินอย่างสมดุลในทางกลับกันข้อมูลเฉลี่ยของอาหารกลางวันโรงเรียนในอังกฤษละ ปริมาณไขมันสูงกว่าข้าวไข่เจียวถึง3เท่าปริมาณโซเดียมก็สูงกว่ามากแถมปริมาณผักที่เด็กได้รับก็น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเสียอีก โทมัสพูดอย่างจริงจังว่าผมอยากจะนำเสนอข้อมูลนี้ในที่ประชุมผู้ปกครองคุณจะสะดวกไหมครับพันธมิตรที่ไม่คาดฝัน ฉันตอบตกลงทันที วันประชุมหอประชุมแน่นขนาดยิ่งกว่าครั้งก่อนเจสสิก้าขึ้นพูดเป็นคนแรกเพื่อเสนอญัตติห้ามนำอาหารต่างชาติเข้ามา โดยให้เหตุผลว่าเพื่อปกป้องประเพณีของอังกฤษและป้องกันไม่ให้เด็กๆสับสนหลังจากพูดจบโทมัสก็ยกมือขึ้นในฐานะโภชนากรผมขออนุญาตแบ่งปันข้อมูลสักหน่อยได้ไหมครับ โทมัสฉายผลการวิเคราะห์ขึ้นบนจอเป็นตารางเปรียบเทียบคุณค่าทางโภชนาการระหว่างข้าวไข่เจียวและอาหารกลางวันแบบอังกฤษตัวเลขไม่เคยโกหกเสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วหอประชุมบอกตามตรงว่าข้าวไข่เจียวเป็นหนึ่งในเมนูอาหารกล่องที่มีความสมดุลทางโภชนาการมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เด็กๆชอบและยังได้กินโปรตีนคุณภาพดีอย่างเป็นธรรมชาตินี่ไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นโอกาสครับ คุณครูแอนเดอร์สันก็ลุกขึ้นยืนดิฉันเห็นด้วยกับคุณโทมัสค่ะ หลังจากที่ลีน่านำข้าวไข่เจียวมา บรรยากาศในห้องเรียนช่วงพักกลางวันก็ดีขึ้นมาก เด็กๆที่ไม่ชอบกินผักก็ยอมกินข้าวกับไข่เจียวอย่างอร่อยอร่อยบรรยากาศกำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะ แต่เจสสิก้าไม่ยอมถอยโภชนาการดีแล้วยังไง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแต่เป็นเรื่องของประเพณี และตอนนี้อาจจะเป็นเพราะเด็กๆเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยรู้สึกแปลกใหม่เท่านั้นและกินครั้งสองครั้งอาจจะอร่อยแต่ถ้ามีทุกเดือนเดี๋ยวก็น่าเบื่อแล้วก็ไม่กินเอง ความเห็นที่สนับสนุนและคัดค้านยังคงตึงเครียดบทสรุปคือจะมีการลงคะแนนตัดสินในที่ประชุมครั้งต่อไป ผลแพ้ชนะยังไม่แน่นอน วันลงคะแนนมาถึงตลอดทั้งสัปดาห์ฉันนอนไม่หลับเลยเมื่อเจอผู้ปกครองคนอื่นๆที่หน้าประตูโรงเรียนก็รู้สึกอึดอัดไปหมดใครจะลงคะแนนเห็นด้วยใครจะคัดค้านแค่ดูจากสีหน้าก็บอกไม่ได้เลยดูเหมือนว่าฝ่ายเจสสิก้าจะแอบล็อบบี้หาเสียงอยู่เงียบๆส่วนฉันทำอะไรไม่ได้เลย คืนก่อนวันลงคะแนนลีน่าเดินเข้ามาในห้องแม่คะพรุ่งนี้มีอะไรเหรอคะฉันไม่ได้บอกรายละเอียดกับลูกแค่บอกว่ามีประชุมที่โรงเรียนลีน่าถามเสียงเบาเป็นเพราะข้าวไข่เจียวของหนูหรือเปล่าคะเพื่อนๆบอกว่าคุณแม่กำลังจะรวมตัวกันตัดสินใจเรื่องอะไรบางอย่างหัวใจของฉันหล่นวูบข่าวลือแพร่ไปถึงกลุ่มเด็กๆแล้วดวงตาของลีน่าสั่นไหวแม่คะ หนูไม่เอาข้าวกล่องไปก็ได้นะคะ แบบนั้นแม่จะได้ไม่ลำบาก วินาทีนั้นฉันแทบจะร้องไห้ออกมาเด็กอายุแค่9 ขวบกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่กันนะ ฉันดึงลีน่าเข้ามากอดแน่นไม่ใช่จะลูกแม่จัดการเองได้หนูไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะ บ่ายวันรุ่งขึ้นฉันเดินเข้าไปในหอประชุมเก้าอี้ถูกจัดวางอย่างหนาแน่นและเกือบจะเต็มทุกที่นั่งความตึงเครียดอบอวลอยู่ในอากาศครูใหญ่แฮร์รี่ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมมีญัตติเพียงข้อเดียวคือจะนำร่องเมนูอาหารไทยเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนหรือไม่ โดยจะจัดเดือนละ1 ครั้งและมีเงื่อนไขว่าหากประสบความสำเร็จจะมีการนำอาหารจากประเทศอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติม เจสสิก้าขึ้นพูดเป็นคนแรกการกินอาหารอังกฤษในโรงเรียนอังกฤษ มันไม่ใช่เรื่องที่สมควรแล้วเหรอคะ เราจะปล่อยให้อัตลักษณ์แห่งจักรวรรดิอังกฤษอันยิ่งใหญ่ของเราเลือนลางไปไม่ได้เด็กๆจะสับสนเสียงปรบมือดังขึ้นผู้สนับสนุนของเจสสิก้ามีไม่น้อยเลย จากนั้นก็เป็นคิวของโภชนากรโทมัสเขาอธิบายข้อมูลการวิเคราะห์ทางโภชนาการจากครั้งที่แล้วอีกครั้งโดยใช้ตัวเลขและข้อมูลอธิบายอย่างเยือกเย็นคุณครูแอนเดอร์สันก็แบ่งปันประสบการณ์จากในห้องเรียนแล้วครูใหญ่ก็มองมาที่ฉัน ถึงตาฉันแล้ว ฉันลุกขึ้นยืนด้วยขาที่สั่นเทาสายตานับสิบคู่จับจ้องมาที่ฉันหัวใจเต้นแรงแทบจะหลุดออกมาจากอกแต่ฉันก็เริ่มพูดดิฉันก็เป็นคนอังกฤษค่ะเกิดและโตในประเทศนี้ แต่ดิฉันได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา15 ปี และได้เรียนรู้ความจริงที่สำคัญมากอย่างหนึ่งนั่นคือ อาหารที่ดีไม่มีพรมแดนค่ะลูกสาวของดิฉันเคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่หลังจากที่ได้ทานอาหารไทยเธอก็กลับมาแข็งแรงแล้วมันมีปัญหาตรงไหนเหรอคะ การปกป้องประเพณีเป็นสิ่งสำคัญแน่นอนค่ะแต่ถ้ามีสิ่งที่ดีกว่าการเรียนรู้และยอมรับมันไม่ใช่ประเพณีที่สำคัญที่สุดหรอกหรือคะ ดิฉันคิดอย่างนั้นค่ะ หอประชุมเงียบกริบฉันเห็นบางคนพยักหน้าการลงคะแนนเริ่มต้นขึ้นเป็นการลงคะแนนแบบยกมือง่ายๆท่ามกลางการรอคอยอย่างใจจดใจจ่อผลก็ถูกประกาศออกมา เห็นด้วย47เสียงไม่เห็นด้วย44เสียง ด้วยคะแนนต่างกันเพียง3เสียงเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นการเฉือนชนะอย่างหวุดหวิด สีหน้าของเจสสิก้าแข็งทื่อเขามองมาที่ฉันแล้วพูดว่าคอยดูเถอะถ้ามันล้มเหลวขึ้นมาไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่จะเสียหน้านะคุณเคยคิดบ้างไหมว่าลูกสาวของคุณจะต้องใช้ชีวิตในโรงเรียนนี้ยังไงต่อไป มันไม่ใช่แค่คำขู่ตอนนี้อาหารไทยมื้อแรกจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้เท่านั้นถ้าล้มเหลวทุกอย่างก็จบ ทางเลือกที่เหลืออยู่ของฉันมีเพียงความสำเร็จเท่านั้น ฉันตื่นนอนตอนตี 4ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเป็นชั่วโมงแทบจะไม่ได้นอนเลยในหัวจำลองสถานการณ์เป็นร้อยร้อยครั้งต้องทำอาหารสำหรับเด็กกี่คน สัดส่วนซอสผัดกะเพราถูกต้องไหม ถ้าเด็กๆไม่ชอบจะทำยังไง ฉันเปิดไฟในครัวและหยิบวัตถุดิบออกมาเนื้อหมูสับที่หมักเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวัตถุดิบสำหรับแกงจืดก็หั่นเตรียมไว้แล้ว แต่มือของฉันกลับสั่น ฉันทำอาหารมา15 ปี แต่วันนี้กลับรู้สึกเหมือนไม่เคยเข้าครัวมาก่อนเสียงของคุณแม่สามีดังแว่วเข้ามาในหู อาหารนะลูก ใจมันมาครึ่งหนึ่งแล้วนะถ้าเรากังวลรสชาติมันก็จะแย่ไปด้วย ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆ ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นก็เพื่อลีน่าจะมาล้มตรงนี้ไม่ได้ ก่อนฟ้าสางการเตรียมทุกอย่างก็เสร็จสิ้น ฉันตัดสินใจว่าจะไปทำข้าวไข่เจียวที่โรงเรียน เพราะถ้าทิ้งไว้นานไข่จะเหี่ยวฉันบรรจุผัดกะเพราหมูสับและแกงจืดเต้าหู้หมูสับใส่ภาชนะแล้วยกขึ้นรถเมื่อไปถึงครัวของโรงเรียนโทมัสก็กำลังรออยู่ คุณฮันนาเรามาพยายามด้วยกันเถอะครับ โทมัสและแม่ครัวอีก2 คนเข้ามาช่วยผัดหมูสับกับใบกะเพราในกระทะใบใหญ่ด้วยไฟแรงต้มแกงจืดหม้อใหญ่และช่วยกันทอดไข่เจียวกลิ่นหอมของอาหารไทยอบอวลไปทั่วทั้งครัวหนึ่งในแม่ครัวสูดจมูกฟุดฟิตนี่มันกลิ่นอะไรกัน หอมจัง มันคือกลิ่นของกระเทียมเจียวกับใบกะเพราอาวุธลับของอาหารไทยนั่นเอง ฉันทอดไข่เจียวไปกว่า100 ฟองจนปวดข้อมือแต่ก็หยุดไม่ได้ทุกจานล้วนใส่หัวใจลงไป เวลาอาหารกลางวันมาถึงประตูห้องอาหารเปิดออกเด็กๆทยอยกันเข้ามาเด็กคนแรกที่ยืนอยู่หน้าถาดอาหารเมื่อเห็นถาดที่เต็มไปด้วยข้าวไข่เจียวร้อนๆผัดกะเพราและแกงจืดทั้งตาและจมูกของเขาก็เบิกกว้าง ว้าว กลิ่นหอมจังสวยด้วย เด็กๆทยอยกันเข้ามาต่อแถวจนยาวเหยียด เด็กๆที่หยิบถาดอาหารไปต่างมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นลีน่าเดินมากับเพื่อนๆเธอหันมายิ้มให้ฉันเล็กน้อยรอยยิ้มนั้นมอบพลังให้ฉันอย่างมหาศาล ห้องอาหารเริ่มมีเสียงดังจอแจขึ้นเรื่อยๆมีเสียงพูดคุยดังมาจากทุกทิศทางนี่มันอร่อยสุดๆไปเลยเธอลองชิมหมูสับนี่สิอร่อยมากซุปร้อนๆนี่คืออะไร อร่อยจังขอไข่เจียวเพิ่มได้ไหมครับถาดอาหารว่างเปล่าในพริบตาปริมาณที่เตรียมมาแทบจะไม่พอ เมื่อมองไปที่ถาดของเด็กๆแทบทุกคนกินจนเกลี้ยง โทมัสพูดอย่างตื่นเต้นคุณฮันนาครับ ดูถังขยะเศษอาหารสิครับแทบจะว่างเปล่าเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เกิดเรื่องแบบนี้ ข้อมูลสถิติหลังอาหารกลางวันหน้าถึงมาปริมาณเศษอาหารน้อยที่สุดเป็นประวัติการอัตราการบริโภคผักสูงกว่าปกติถึง2 เท่าและผลสำรวจความพึงพอใจของเด็กๆก็สูงอย่างท่วมท้น ขณะที่ฉันกำลังเดินออกจากห้องอาหารมีคนยืนขวางทางไว้ เป็นเจสสิก้าหัวใจฉันแทบหยุดเต้นเธอจะมาพูดอะไรอีกนะ แต่สีหน้าของเจสสิก้ากลับต่างจากที่คาดไว้ ฉันขอบออกตามตรงนะ ลูกชายของฉันปกติกินน้อยมากเป็นเด็กที่กินข้าวไม่เคยหมดจานแต่ว่าวันนี้ เขาจัดการอาหารกลางวันจนเกลี้ยงแล้วยังไปต่อแถวขอเพิ่มอีกรอบฉันเลี้ยงเขามา8 ปีไม่เคยรู้เลยว่าลูกชายฉันเป็นเด็กกินเก่งขนาดนี้เจสสิก้าหยุดไปครู่หนึ่งแล้วพูดต่อคุณชนะแล้ว เรื่องที่ต้องยอมรับก็ต้องยอมรับ ไม่กี่วันต่อมาเจสสิก้าก็โทรมาเธอบอกว่าลูกชายบ่นถึงแต่ข้าวไข่เจียวไม่หยุดและถามว่าฉันพอจะสอนให้เธอทำที่บ้านได้ไหมตอนแรกฉันนึกว่าเธอล้อเล่นก็เธอไม่ใช่เหรอที่เรียกฉันว่าคนทรยศ แต่เจสสิก้าพูดอย่างจริงจังว่าเมื่อก่อนฉันใจแคบเกินไปทำไมคุณถึงได้ชอบอาหารไทยนักหนา ตอนนี้ฉันพอจะเข้าใจแล้วล่ะ สุดสัปดาห์นั้นฉันเชิญครอบครัวของเจสสิก้ามาที่บ้านเราทำข้าวไข่เจียวด้วยกันโอลิเวอร์ลูกชายของเจสสิก้ารู้สึกสนุกกับการทำอาหารมากลีน่าคอยช่วยอยู่ข้างๆและหัวเราะไปด้วยกันเด็กๆที่เคยอึดอัดใส่กันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว วันอาหารไทยกลายเป็นกิจกรรมประจำของโรงเรียนถูกกำหนดให้มีเดือนละ1ครั้งไม่ใช่แค่ข้าวไข่เจียวแต่ยังมีเมนูอื่นๆเช่นผัดกะเพราแกงเขียวหวานและต้มยำกุ้งสลับสับเปลี่ยนกันไปทุกครั้งปริมาณเศษอาหารก็สร้างสถิติใหม่และอัตราการบริโภคผักของเด็กๆก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โทมัสรวมข้อมูลเหล่านี้และรายงานต่อสำนักงานการศึกษาลอนดอนไม่นานนักก็มีโทรศัพท์จากสำนักงานติดต่อมาเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากจะมาเยี่ยมชมโรงเรียนด้วยตัวเองวันที่เจ้าหน้าที่มาเยี่ยมฉันตื่นเต้นอีกครั้งแต่บรรยากาศกลับเป็นกันเองมากพวกเขาได้เห็นบรรยากาศตอนอาหารกลางวันและยืนยันปฏิกิริยาของเด็กๆด้วยตาตัวเองก่อนจะกล่าวชื่นชมไม่หยุดผลลัพธ์แบบนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเลยครับอัตราการบริโภคผักที่เพิ่มขึ้นก็น่าทึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือเด็กๆได้ทานอาหารอย่างมีความสุขนี่คือสิ่งที่น่าประทับใจที่สุด สำนักงานการศึกษาได้ยื่นข้อเสนอพวกเขาบอกว่าอยากจะแนะนำกรณีศึกษานี้ให้กับโรงเรียนอื่นๆและถามว่าฉันจะรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้ได้หรือไม่จากแม่บ้านเต็มเวลากลายเป็นที่ปรึกษาของสำนักงานการศึกษามันเหมือนฝันไปเลย หลังจากนั้นโรงเรียนต่างๆทั่วลอนดอนก็เริ่มโทรศัพท์มาสอบถามว่าฉันเริ่มต้นได้อย่างไรออกแบบเมนูอย่างไรและหาซื้อวัตถุดิบจากที่ไหนฉันตอบทุกคำถามอย่างสุดความสามารถบางโรงเรียนฉันก็ไปเยี่ยมด้วยตัวเองและสาธิตการทำอาหาร ลีน่าเองก็เปลี่ยนไปมากจากเด็กขี้อายตอนมาอังกฤษใหม่ๆตอนนี้เธอกล้าที่จะแนะนำวัฒนธรรมไทยให้เพื่อนๆฟังอย่างภาคภูมิใจเมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมนำเสนอวัฒนธรรมเธอก็อาสาขึ้นไปอธิบายเรื่องอาหารไทยจนเพื่อนๆในห้องเรียกเธอว่าผู้เชี่ยวชาญอาหารไทย วันหนึ่งลีน่าถามฉันว่าแม่คะโตขึ้นหนูอยากเป็นเหมือนแม่อยากเป็นคนที่สอนทำอาหารได้ทั้งอาหารไทยและอาหารอังกฤษ มันคงจะเท่มากเลยใช่ไหมคะหัวใจของฉันพองโตนี่แหละคือสิ่งที่ฉันเฝ้ารอ การที่ลูกสามารถค้นพบตัวตนของตัวเองระหว่างสองวัฒนธรรมได้ ทุกวันนี้ฉันยังคงทำข้าวไข่เจียวอยู่บ่อยๆเพราะมีโรงเรียนอื่นเชิญให้ไปสาธิตขั้นตอนการตอกไข่ปรุงรสและทอดในกระทะร้อนๆตอนนี้มือของฉันทำไปได้โดยอัตโนมัติแล้วสักวันหนึ่งฉันอยากจะถ่ายทอดคุณค่าของอาหารไทยให้คนจำนวนมากขึ้นไม่ใช่แค่ในอังกฤษแต่ในประเทศอื่นๆด้วยมันยังไม่มีแผนการที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับการทำอาหารทีละจานอย่างตั้งใจค่อยๆทำไปเพราะฉันได้เรียนรู้แล้วว่า จุดเริ่มต้นเล็กๆสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันนึกถึงคุณแม่สามีในวันที่ท่านสอนฉันทำอาหารครั้งแรกสัมผัสที่อบอุ่นจากมือของท่าน ฝีมือปลายจวักนั้นฉันไม่มีวันลืมและตอนนี้ฝีมือปลายจวักนั้นก็ได้ถูกส่งต่อไปยังลอนดอนที่ห่างไกลสักวันหนึ่งลูกสาวของฉันลีน่าก็คงจะส่งต่อรสชาติและหัวใจนี้ให้กับใครสักคนเช่นกัน เพราะหัวใจอันลึกซึ้งที่อยู่ในอาหารไทยหนึ่งจานจะถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปเช่นนี้เอง และฉันคือผู้ที่บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ แม่ของลีน่าและภรรยาของพี่เอก ฮันนา เรื่องราวของวันนี้